ขอบคุณพลังจิตใต้สำนึกของฉัน และพลังจักรวาลที่คอยสนับสนุนฉันแต่เรื่องดีงาม ตื่นเช้ามาก่อนอาบน้ำแปรงฟัน ให้ยืนนิ่งๆอย่างน้อย3 นาที แล้วบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันโชคดีมากจริงๆ ที่มีโอกาสได้ตื่นลืมตามาดูโลกอีกวันหนึ่ง วันนี้จะต้องมีความหมายบางอย่างสำหรับฉันแน่ๆ เราคงต้องพบแต่เจอสิ่งดีๆที่ไม่คาดคิด หรือสิ่งที่หวังไว้คงสำเร็จในวันนี้อย่างแน่แท้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว จักรวาลคงไม่ให้โอกาสฉันตื่นขึ้นมาในวันนี้ เรารู้สึกได้เลยว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเรามากมาย ขอบคุณที่เรารู้สึกโชคดี ที่สามารถเดินได้เป็นปกติ สามารถมองเป็นได้ปกติ สามารถลิ้มรสชาติอาหารได้ตามปกติ สามารถได้ยินตามปกติ ขณะที่คนอีกมากมายไม่มีโอกาสเช่นนี้ ฉันรู้สึกโชค